สบายดีพี่น้อง มาพบกับน้องจอยอีกแล้ว มื้อนี้เราสิพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำหมอกป้า นี่มันอีหยัง มันคือมาโพดมาโพแทบอาดนี่ อืมพี่น้องเอ้ย แนมไปจนบ่เห็น บ่เห็นอีหยังเลย ป้าน้องจอยได้กั้งคันจองนะเดียวนี้ ป้า พี่น้อง บ่เห็นป่าบ่เห็นดอน จนบ่เห็นอีหยัง ป้าพี่น้อง มันปรากฏการณ์หยังอันนี้ ฮะ มันคือโพดแท้ ว้าพี่น้อง แนมจนบ่เห็นอีหยังเลย อืม โพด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 แนวนี้ ว้า พี่น้อง นี่มันก็สิตกอยู่บ่จ้าน้องจ้อยนะกั้งคันผมมากั้งคันจอง อืม จนแนมบ่เห็นอีหยัง โพดโพว่าน้ำหมอก ว้า เย็นเลยพี่น้องเลยย่างออกมาถึงหน้า ว้า น้องเห็นหยังบ่ อีลาย น้ำมันมันบ่ย่อยปกๆแล้วบ่ลายมันคือโพดแท้ อ่าเด้อ จนบ่เห็นที่ ที่จริงเห็นจำได้บ่พี่น้องเมื่อวานนี้น้องจ้อยพาออกมาที่จริงบ่แม่นกล้องน้องจ้อยมั่วเด้ น้ำหมอกน้ำหมอกตกจนบ่เห็นหยัง กำลังอยู่ท่ามกลางน้ำหมอก จนได้ก็ยืดจ้องน้องจ้อยจนปอกๆ หาใครแน่แต่อากาศน่ะบ่เย็นปานใด จนบ่เห็นที่เห็นแดน นี่คือกันนะเฮ้ยแนวนี้ ว้า น้องจ้อยก็บ่เคยเห็นได ตั้งแต่ บ่เคยเห็นจักเทื่อว่ามันสิแรงปกติก็เคยเห็นอยู่แต่มันก็บ่แรงปานนี้นะ อันนี้มันแรงอีหลี โอ้แนมไปจนบ่เห็นที่เห็นแดน อืม มาเฮาก็จนผมมัวๆพี่น้องแนมไปไหนจนบ่เห็นหยัง คือว่ากะดอก เทื่อล่าสุดบ่เห็นหยังอีหลีพี่น้องเอ้ย ไล่ มาแม่ไล่ หัว ผู้ใดล่ะ เป่าเป่าเป่าอย่าไปเฮ็ดกับน้อง มาแม่ ไปไป อ๋อ น้ำไม้น้ำหมอกสิไม่ใหญ่ปกปก มื้อนี้สิเอางัวออกกินน้ำหมอกเนาะ กินหญ้าน้ำหมอก อืม ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลยเจ้าค่ะ มันโพดโทซะเหลือเกิน อืม แนมไปจนบ่เห็นหน้าเห็นหลัง ไล่ไล่ โอ้โอ้โอ้ ไล่ ไล่ ไล่กับบ่จื้อผู้จักดอกพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยอย่าไปเฮ็ดนะ โอ้ย เป่านี่ น่ะเป็นมาน้อยสงสัยมาน้อยเขาสับสน ที่พี่น้องมันเริ่มแจ้งออกละ เริ่มแจ้งออกละ เริ่มแนมเห็นแล้ว คือทางนั้นยังแห้งอยู่ ย่างลงไปนี่ก็บ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างลงไปนี่ก็บ่เห็นกินเลยนี่เขตนี่ เสือสีหยังก็บ่เห็นแหละ โอ้ แนมไปทางเหนือก็บ่เห็นอิหยัง อันนี้ว่านี่มันหญ้าตกแล้วพี่น้องเห็นบ่ หญ้าตกแล้วเห็น ปกติความแจ้งก็สิประมาณนี้แหละ ว่าน้องจอยสิส่องก็ทำไมตกแห้งมันนี่ สิบ่ยอดปกปกปกบ่ ป้าพี่น้องเอ้ย จนย่อยใส่กระจังปกบานนึง ป้าพี่น้องแนมเบิ่งน้ำคมน้ำหมอกแห้ง เห็นบ่เห็นบ่ บ่ พูดว่าน้ำหมอกแห้งแห้งจนสัมผล แห้งอีหลีพี่น้องเอ้ยแห้งจนสัมผล น้องจอยก็หาก็เคยเห็นนี่แหล้วตกแห้งโพดแห้งโพดอันนี้ แห้งคักแห้งอีหลีเหรอ แห้งจนมืด จนบ่เห็นดินเห็นดอน โอ้ อ่า ยังบ่สวง เดี๋ยว น้องจอยก็สิย่างเมื่อเอางัวออกเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยแนวนี้ ให้น้ำหมอกสีจางๆก่อนผ่าโดนไปกะ สิเป็นไข้เห็นแต่คนย่างออกไป เสียงอันนี้เสียงยายพ่อเด้อพี่น้องยายพ่อเพิ่นเทศนา ว่าทางนี้จางแล้วพี่น้อง จางก็จักจางแบบใดดอก ทางย่างออกผ่าน้ำหมอก จางหน่อยหนึ่งป้าบโอ้ โอ้ ก็ยังคือเก่าหั้นแหละ กลับกลับพี่น้องแนวนี้ กลับกลับ อุ้ย มางัวน้อยเฮาน้องจ้อยก็ย่างออกตอกน้ำหมอกเซ้ยย้านอยู่ย้านบ่สบาย ย้านบ่สบายก็เลยพากลับซะก่อน มื้อน่ะส่ำนี้เฮาน่าจะออกไปโรงหมอกับสาวลาวมื้อน้ำหมอกหลายๆมื้อน่ะ น่าจะประมาณนี้แหละ ว้าวพี่น้อง เป็นตาส่องก็ละไม้แท้ใด หมอกแห้งปานนี้น่ะ อืม แล้วแม่นว่าน้ำหมอกคักเนาะ ส่องไผสิเห็นนำน้องจอยอยู่บ่นั่นนี่ จักว่าน้องจอยเห็นผู้เดียวบ่จักพี่น้องอุ๊บ จักว่าน้องจอยเห็นผู้เดียวบ่จัก ก็หน่อไม้อันนี้แหละพี่น้องหาเช้าหาแลง หากินเบิดบ้าน ถามว่ามีพอได้บ่ก็พอได้กิน แต่ก็บ่หลาย แต่หาตอนนี้พี่น้องก็คือสิบ่เห็นถ้าน้องจอยบ่มาแล้วก็หาใหม่ โอเคเลยล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แหน่ น้องจอยก็สิได้กลับเรือนแหละ มาเรือนก็เสียงดังแหน่เพราะว่าสีขาว มีแต่บ๊ายบายพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านี่แหละบรรยากาศยามมื้อเช้า น้ำหมอกแห้งแห้งแห้งอีหลีแห้งอีหลอ <laughs> บ่เคยเห็นจักเทื่อ จั่งใดก็ถ้าบ้านไผเป็นแนวใดก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อพี่น้องเช้านี้นะของวันที่ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบสี่มกราหรือว่ามังกรเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย